เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ซื้อปลาทูมาจากโลตัส เราก็เลยเอามาจะมาทำปลาทูนึ่ง เพราะว่ามันมันถูกนะ ก็จะเอามาทำปลาทูนึ่ง แล้วก็กำลังแกะไอเนี่ยไส้ปลาอยู่เนี่ย ไส้ในปลาทูนึ่งอะนะ แล้วตัวเนี้ยเป็นจุดพีค เราเปิดขึ้นมาเราเจอเนี้ย เนี่ย ข้างนี้มีไหมอะ ข้างนี้ไม่มี เพราะเราต้องเปิดเพื่อเราจะฟักไส้ใช่ไหม เราจะเปิดเพื่อฟักไส้อะแต่เราเปิดมาเจอเนี่ย อยู่อย่างนี้เลยอะ มันคือตัวอะไรอะ เนี่ย เนี่ย ก็ออกแนวหลอนๆนิดนึง ก็คงจะตายแล้วมั้ง เดี๋ยวหาอะไรหงายท้องมันก่อน อืม เหมือนมันเหมือนมันน่าจะอาศัยกินเลือดปลาทูแล้วมั้ง หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ นี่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 หงายท้องแล้ว นี่นะใต้ท้องมันเป็นอย่างนี้นะ หากใครรู้ว่ามันคืออะไรก็ เม้นบอกมันด้วยนะคะ มีแค่ไอตัวเมื่อกี้อ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ นี่นี่นี่ เมื่อกี้เขี่ยวไปแล้ว แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ย ถ่ายเสร็จแล้ว ก็กะว่าจะทำต่อ
อืม
กะว่าจะทำต่อ มาเปิดเจออีกข้างนึง ตัวเดียวกันนะ
อื้อหือตัวเบลอ
นี่ตัวเดียวกันนะ แต่ตัวนี้มันเล็ก เห็นปะ นี่เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวถ่ายก่อน
นี่เหรอ
นี่นี่คือตัวเนี้ยเออ มันอยู่ตรงที่เดียวกัน เนี่ย แต่ตัวนี้มันเล็ก ตัวนี้มันใหญ่
ขายมาแล้ว
เนี่ย ตัวนี้มันเล็กเดี๋ยว นี่นี่นี่ ตัวเดียวกันเลยรูปทรงเดียวกันเลย แค่ว่า อันนี้เล็กกว่า อันนี้ใหญ่กว่า คือตัวอะไรอ่ะ เนี่ยอยู่ในปลาทูตัวเดียวกันเลย มีอีกไหมอ่ะ นี่มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ในเหงือกปลาทูเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปิดเพราะก่อนหน้านี้คือทำทำไปไม่ได้เปิดดูเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย สี่ตัวนี้เดี๋ยวจะลองเปิดดูว่ามีอีกไหมนะคะ เนี่ย แต่ตรงนี้เลย เจออีกแล้ว ตัวที่เหลือไอตัวก่อนหน้านั้นคือไม่ได้สังเกตแน่เลยอะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เนี่ย จะเขี่ยออกมาให้ดูนะ เนี่ยมันมันมันคืออย่างเดียวกันเลยอ่ะเนี่ย เนี่ย ที่เจอนะ ดูฝั่งนี้จะเจอไหม ใช่ ฝั่งนี้ไม่มีนะอ่ะนี่ตัวแรกนะ เหลืออยู่เท่านี้อีกที่ทำไปแล้วไม่ได้ไปเขี่ยดูนะ อืม ไม่มี ไม่มีนะ อันนี้ก็ไม่มี ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่นะ โอเคไม่มี ตกลงว่ามี สามตัวที่เราเจอ บิ๊กเบ้งทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ย คิดว่ามันคืออะไรคะเนี่ย มากับปลาทูเนี่ย โอ้สยอง เราเหลืออยู่ อันนี้นะอันนี้เป็นที่เราฟักแล้วนะแต่มันมีอันนี้ฟักเราฟักทิ้งอยู่ในน้ำอ่ะเมื่อกี้เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี้เจออ่ะ เนี่ยแปลว่ามันมีเกือบทุกตัวไม่งั้นมันไม่มีหรอกเนี่ย โอ้ย เนี่ยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยแปลว่ามันต้องมีหมดเลยเนี่ย เนี่ย